ส้มตำปลากระป๋องลาบไก่นะครับผม
นี่นะฮะหน้าตาส้มตำปลากระป๋องลาบไก่นะครับผม
นี่ เนื้อปลาป๋อง สับให้ละเอียดครับ สวัสดีครับผมนุกนะครับผมครับวันนี้นะครับผมจะมาทำเมนูส้มตำปลากระป๋องลาบไก่นะครับผม มา หน้าตาเป็นยังไงมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ มาอันนี้ก็จะเป็นส้มตำนะครับผมเป็นตำไทยนะ ก็อันนี้จะเป็นลาบไก่นะครับผม ปลากระป๋องแล้วก็เพิ่มเติมก็แคบหมูนะผมจะบดแล้วก็ใส่ อันนี้ก็จะเป็นข้าวหุงนะครับผมเป็นข้าวสวยนะ เริ่มแรกผมจะใส่อะไรดี ส้มตำก่อนเลยมา ที่ผมจะทำนี่คือแบบ จะเอาคลุก ใส่ในหม้อนี่หม้อข้าวนะแล้วก็เอาคลุก ให้หมดเลยนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ ผมว่ามันต้องอร่อยแน่นอนนะ แล้วก็ คุณน้ำตำ นี่ครับ ต้องราดน้ำส้มตำไปก่อนนะ ก็ ส้มตำไปเลย ส่วนอันต่อไปครับเป็นแคบหมูนะครับผม แคบหมูนี่ผมจะบดขยี้นะฮะ คือผมต้องการให้มันแบบหอมหอมแคบหมูแบบนี้นะ มันมีความหอมนะฮะ ก็โรยไปเลย แค่นี้ก็หอมแล้วนะ ก็ ปลาป่องครับ ใส่ลาบไปเลย แล้วก็สุดท้ายครับผมเป็นลาบไก่นะฮะ นี่โอเคเดี๋ยวผมก็จะเอามาคนคลุกรวมกันเลยให้หมดเลยนะฮะ
นี่นะฮะหน้าตาส้มตำปลากระป๋องลาบไก่นะครับผม โหน่ากินมากครับ แจ่มแจ่มแจ่ม
โอเคเดี๋ยวผมจะคลุกรวมกันเลยนะครับ นี่ เนื้อปลาป๋อง สับให้ละเอียดครับ ผมว่าเมนูนี้มันต้องอร่อยแน่นอนนะ มากินนะครับผม เฮ้ยแบบไหนดี โอเค โอเค มาดูนะครับหน้าตาเป็นยังไงนะ โอ้ โอ้ โอ้ยหอม โอ้ยมีติดก้นหม้ออยู่นะ ส่วนเรื่องกลิ่นนะครับผมกลิ่นมันจะแบบ ลาบไก่มันจะโดดมาก่อนนะคือมันจะสาบกลิ่นลาบไก่มากกว่านะครับผมส้มตำนี่ ไม่ค่อยนะ จะเป็นกลิ่นลาบไก่แล้วก็ปลากระป๋องนะฮะ โอเคอันนี้ที่เหลือ ปื๊ดใส่ไว้ให้หมดนะฮะ โอเคครับกับเมนู ส้มตำปลากระป๋องลาบไก่นะครับผมแล้วก็เอามาคลุกข้าวนะ มา ชิมกันครับผม ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ โอ้โหมีเส้นส้มตำด้วย อันนี้ไม่ได้ทำเล่นๆนะทำกินจริงนะ ยอมอดข้าวแต่มื้อเช้ามานะตอนนี้หิวมาก มันก็ไม่ได้แย่นะ ลองอีกคำ ข้าวไม่เยอะไป อ๋อ ขึ้นจมูกรสชาติมันจะจืดนิดนึงนะ ผมเอาเติมน้ำปลาก่อน ข้าวน่าจะเยอะไปนะฮะ โอเค โอ้โห กินหมดไหมเนี่ย มาลุยต่อ โอ้โหส้มตำมันโคตรเลย โอเค รสชาติมันจะแบบหอมๆส้มตำไปด้วยนะครับอร่อยนะครับผม เหมือนกินข้าวคลุกส้มตำแล้วก็คลุกปลากระป๋องนะ อร่อย ส้มตำเน้นๆ ข้าวมันจะเยอะไปนิดนึงนะ เมนูนี้ข้าวมันเยอะเกินนะครับผม กะประมาณผิดพลาดนะ นี้ซื้อข้าวแค่5 บาทก็ดีวะ โอเคผมก็จะกินแต่ ว่าเป็นส้มตำปลากระป๋องนี่แหละ ใส่กินแต่เนื้อไก่ ลาบไก่โคตร โอ้ ข้าวมันเยอะเกินนะครับผมคือแบบผมกะประมาณผิดพลาดนะ คือแบบข้าวมันเยอะทำให้รสชาติอาหารมันจืดไปนะครับผมตรงนี้ใส่ข้าวนิดเดียวก็ดีนะ โอเคก็ถือว่ามันอร่อยอยู่นะครับผมถือว่ากินได้นะ คือแบบมันจะรสชาติมันจะแบบ มันจะนัวลาบไก่มากกว่านะแล้วก็ส้มตำนี่มันจะ ได้กลิ่นส้มตำนิดนึงนะเป็นตำไทยนะครับที่ผมซื้อมานะเติมกับข้าวปลากระป๋องไปด้วยนะ <laughs> ตอนนี้ข้าวติดปากมาก โอเคครับก็ ใครอยากลองก็ ลองทำตามดูได้นะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะโอเคผมไงก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่อง NOOK NANA ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับบ๊ายบาย